สวัสดีครับผมนายฉัตรดนัย จันทภา ปวสหนึ่งแผนกอิเล็กทรอนิกส์ วิทยาลัยการอาชีพขอนแก่นครับ ครับ วันนี้จะมาอธิบาย วงจร SR Latch Nor Gate นะครับ ครับ วงจร Nor Gate นะครับ อันดับแรกนะครับ เรามารู้จักกับ Nor Gate ตัวนี้ก่อนครับ Nor Gate ตัวนี้นะครับ เกิดจากนะครับ เกิดจาก OR Gate นะครับ OR Gate มารวมเข้ากับ NOT Gate นะครับสองตัวนี้ครับมารวมกันนะครับ มันก็จะออกมาเป็นตัวนี้นะครับ ออกมาเป็น Nor Gate นะครับ ต่อไปครับเราจะมาดูตารางความจริงของตัวนี้นะครับ ตารางความจริง เมื่อ Input ครับ Input ป้อน ศูนย์ ศูนย์ เข้ามาครับ ศูนย์ ศูนย์ เข้ามา Output ก็จะออกเป็น หนึ่ง นะครับ ไปนะครับ Output ป้อนเข้ามา ศูนย์ หนึ่ง ครับ ขอไปครับ Input ป้อนเข้ามา ศูนย์ หนึ่ง นะครับ Output ก็จะออกมาเป็น ศูนย์ นะครับ ต่อไปครับ Input ป้อนเข้ามา หนึ่ง ศูนย์ นะครับ Output ออกมาจะเป็น ศูนย์ นะครับ ต่อไปครับ Input ป้อนเข้ามา หนึ่ง หนึ่ง นะครับ ป้อนเข้ามา หนึ่ง หนึ่ง Output ก็ออกมาเป็น ศูนย์ นะครับ ครับสังเกตได้ว่านะครับ Input นะครับ Input ตัวใดมี หนึ่ง นะครับ Input ตัวใดมี หนึ่ง Output นะครับจะออกมาเป็น ศูนย์ นะครับ ต่อไปครับเราจะมาดูวงจรกันครับ SR Latch ตัวนี้นะครับเป็นวงจรของ Nor Gate นะครับ วงจรนี้เป็นวงจรของ Nor Gate นะครับ เราจะมาเทียบกับนะครับตารางตรงนี้ครับตารางความจริงตรงนี้อันแบบแรกนะครับ SR ครับ SR ป้อน ศูนย์ ศูนย์ เข้ามานะครับ ตรงนี้ก็เป็น ศูนย์ ศูนย์ นะครับ ให้สังเกตแบบนี้นะครับ ดูครับจากตารางความจริงตัวนี้ เมื่อ ศูนย์ ศูนย์ เข้ามาครับ ศูนย์ ศูนย์ เข้ามาค่าก็จะออกมาเป็น หนึ่ง นะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้จะขึ้นเป็น สอง กรณีนะครับ ตรงนี้นะครับ อันดับแรกครับให้ตรงนี้ครับให้ Q ครับให้ Q เป็น หนึ่ง ก่อนนะครับ Q เป็น หนึ่ง นะครับ ดูนะครับ เมื่อ หนึ่ง ครับ หนึ่ง feedback feedback มาครับ มาเจอ ศูนย์ นะครับ เมื่อ ศูนย์ ศูนย์ นะครับ เมื่อ ศูนย์ หนึ่ง นะครับ เมื่อมี หนึ่ง เข้ามานะครับ output ออกมาก็จะเป็น ศูนย์ นะครับ เป็นแบบนี้นะครับ ตรงกับตารางตัวนี้นะครับ แอล อี ดี ตัวนี้ก็จะติดนะครับ เพราะเป็น หนึ่ง ต่อไปครับมาดูกรณีที่ สอง ครับกรณีที่ สอง ให้ Q ครับ Q เป็น ศูนย์ ครับ Q ตัวนี้เป็น ศูนย์ นะครับ Q ตัวนี้เป็น ศูนย์ นะครับ Q ตัวนี้เป็น ศูนย์ ดูนะครับ เมื่อ ศูนย์ ครับ ศูนย์ มาเจอ ศูนย์ ครับ ศูนย์ ศูนย์ มาดูตรงนี้ครับ ศูนย์ ศูนย์ จะออกมาเป็น หนึ่ง นะครับ Q bar ตัวนี้จะออกมาเป็น หนึ่ง นะครับ ดูนะครับ ออกมาแบบนี้นะครับ เป็น หนึ่ง แอล อี ดี ตัวนี้ก็จะติดนะครับ ต่อไปครับมาดูตรงนี้นะครับ S เป็น ศูนย์ R เป็น หนึ่ง นะครับนะครับ R เป็น หนึ่ง เมื่อครับเมื่อมีหนึ่งเข้ามานะครับ เมื่อมีหนึ่งเข้ามา หนึ่งเข้ามาครับ มีหนึ่งเข้ามา output ออกมาก็จะเป็นศูนย์ตัวนี้นะครับ ศูนย์ครับศูนย์ feedback มาครับ มาเจอศูนย์ตัวนี้ครับ ศูนย์ศูนย์ออกมาก็จะเป็นหนึ่งนะครับ นี่นะครับ ตรงตามตารางนี้นะครับ สถานะออกมาจะเป็น reset นะครับ ตรงนี้ข้อแรกจะเป็น no change นะครับ ต่อไปครับมาดูตรงนี้ S เป็นหนึ่ง R เป็นศูนย์นะครับ S เป็นหนึ่ง R เป็นศูนย์นะครับ ตรงนี้นะครับ เมื่อมีหนึ่งเข้ามาครับหนึ่งเข้ามา output ออกมาก็จะเป็นศูนย์นะครับ ศูนย์ครับศูนย์ feedback ขึ้นมาครับ มาเจอศูนย์ศูนย์ศูนย์ครับศูนย์ศูนย์จะออกมาเป็นอย่างนี้ครับศูนย์ศูนย์จะออกเป็นหนึ่ง ตรงนี้จะเป็นหนึ่งนะครับ นี่ครับ ตามตารางนี้นะครับ Q Q จะเป็นหนึ่งและ Q bar จะเป็นศูนย์นะครับ ตรงนี้นะครับ และหลอดตรงนี้ก็จะติดนะครับ สถานะก็จะขึ้นเป็นเซตนะครับ ต่อไปครับเป็น หนึ่งหนึ่งครับหนึ่งหนึ่งตรงนี้ก็เป็นหนึ่งเหมือนกันนะครับ หนึ่งหนึ่งครับหนึ่งหนึ่ง เมื่อมีหนึ่งครับ output ออกมาครับก็จะเป็นศูนย์นะครับ ออกมาก็จะเป็นศูนย์ตรงนี้มีหนึ่งออกมาก็จะเป็นศูนย์เหมือนกันนะครับ นี่ครับ หนึ่งหนึ่งก็จะออกเป็นศูนย์เหมือนกัน Q และ Q bar ก็จะออกมาเป็นศูนย์นะครับ สถานะก็จะขึ้นนะครับ forbidden นะครับ ต่อไปครับเราจะมาดู timing diagram ตรงนี้นะครับนำจากตารางตัวนี้นะครับ ลงมาเขียนเป็นกราฟแบบนี้นะครับ ดูนะครับ ศูนย์ ศูนย์ ครับ S ศูนย์ R ศูนย์ นะครับ ศูนย์ ศูนย์นำมาจากตรงนี้นะครับ ศูนย์ ศูนย์ ตัวนี้กราฟก็จะออกมาเป็น ถ้าศูนย์นะครับกราฟก็จะลงครับ ถ้าเป็นหนึ่งก็จะขึ้นแบบนี้นะครับ ศูนย์ ศูนย์ ครับ ศูนย์ ศูนย์ ก็จะกราฟก็จะขึ้นตรงที่เลขหนึ่งตรงนี้นะครับ ตรง Q นะครับ ต่อไปนะครับ ตรงนี้นะครับ ศูนย์ ศูนย์ นะครับ ศูนย์ ศูนย์ ก็จะออกมาเป็นศูนย์ หนึ่งครับ ศูนย์ หนึ่ง Q ก็เป็นศูนย์ Q bar ก็จะเป็นหนึ่งครับ ตรงนี้นะครับ กราฟก็จะขึ้นตรงที่เลขหนึ่งตรงนี้นะครับ สถานะก็จะออกมาเป็น no change นะครับ ต่อไปนะครับ ต่อไป ศูนย์ หนึ่ง นะครับ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง ตรงนี้นะครับ ศูนย์ หนึ่ง ตรงนี้ ดูนะครับ ศูนย์ หนึ่ง ตรงนี้ ก็จะออกมาเป็น Q เป็นศูนย์ Q bar เป็นหนึ่งครับ ก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะครับ สถานะก็จะขึ้น reset นะครับ ต่อไปนะครับ ตรงนี้นะครับ หนึ่ง ศูนย์ นะครับ หนึ่ง ศูนย์ Q เท่ากับหนึ่ง Q bar เท่ากับศูนย์นะครับ ตรงนี้นะครับ หนึ่ง ศูนย์ แล้วก็ Q หนึ่ง Q bar ศูนย์นะครับ สถานะก็จะขึ้นเซตตรงนี้นะครับ ต่อไปครับแถวสุดท้ายครับ หนึ่ง หนึ่ง แล้วก็จะออกมาเป็นศูนย์ ศูนย์นะครับ ตรงนี้นะครับ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ สถานะก็จะขึ้นเป็น forbidden นะครับ ตรงนี้ เสร็จไปแล้วครับสำหรับวงจร Nor Gate นะครับ เป็นวงจร Nor Latch นะครับ ครับสำหรับวันนี้หากมีข้อผิดพลาดกันใดต้องขออภัยไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอสวัสดีครับ